สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ vlog 1วันนะคะ กับเด็กสายวิทย์คณิต แล้วก็การเอาตัวรอดในการเรียนวิชาแผนการเรียนการเรียนสายวิทย์คณิตค่ะ จะมีอะไรกันบ้างไปดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา6โมงเช้า เราก็จะไปเตรียมตัวอาบน้ำแล้วก็จะไปโรงเรียนกันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวทำผมแล้วก็กินข้าว แล้วก็จะไปโรงเรียนค่ะ วันนี้ได้ใส่เสื้อสีเพราะว่าเราจะไปร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นค่ะ เป็นกิจกรรมทำบุญตักบาตรแล้วก็วันเด็กด้วยนะคะ เราจะไปทำบุญเผื่อผลบุญเนี่ยจะช่วยให้เราได้คะแนนสอบเยอะขึ้นค่ะ บ๊ายบาย เจอกันที่โรงเรียน
เขียว อันนี้คือสีเหลือง ฟ้า ชมพู สีส้ม
เธอเจ็บไม่ยอมรับมา ไม่เคยได้เจอตัวจริง ว่าฉันคงต้องไป มาวันนี้เธอมีเรื่องราวมากมายที่ฟังไม่เข้าใจ ยิ่งฟังยิ่งทรมานฉันเธอบอกให้คนที่หยุดความรักเอาไว้ฉันเพราะเธอไม่รู้ว่าเธอรักเขามากกว่าไหม เธอบอกให้ฉันก็ยังคงรักบอกอย่างนี้ใจ ไม่ไหว
สำหรับข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะ แค่เราต้องตั้งใจเรียนในคาบ พยายามสนใจครูในคาบให้ได้เยอะๆ เราจะได้ไม่ต้องลำบากหลังจากจบคาบเรียนนะคะ พยายามสนใจแล้วก็จดสิ่งที่ครูให้จด เราจะได้ไม่มีงานค้างนะคะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะสำหรับการเอาตัวรอดไม่ให้เรามีภาระงานและติดในการแบบที่เราจะติดตัว จะได้ใช้เวลาว่างอย่างอื่นนะคะ ให้เกิดประโยชน์ค่ะ วิธีนี้ work มากๆเลยนะคะ แต่ถ้าในคาบนี่เราฟังครูไม่รู้เรื่องใช่ไหมเราก็ต้องสวดภาวนาบ้างค่ะเผื่อผลบุญเนี่ยจะแบบส่งถึงเราหรือแบบมันก็ต้องมีบ้างนะคะครูแมนในการที่เราจะพักสายตาแล้วก็แอบเล่นโทรศัพท์เหมือนทัศนาค่ะ ขอให้ครูเข้าใจนะคะ แต่พวกหนูตั้งใจเรียนสุดๆเลยค่ะ แต่มันก็ตกค่ะ แต่หนูพยายามแล้วนะคะครูแมน
เอาว่าเราทำไมมานอนตรงนี้ ทำไม เพราะว่าบนโต๊ะมันอาจจะมีสารเคมีที่ตกค้างอยู่ก็ได้ มันอันตราย ลุกเลยลุกเลยลงมาเลยมันอันตราย
ข้อสุดท้ายเลยนะคะ อันนี้สำคัญมากๆ อย่างน้อยนะคะ ก่อนสอบเราก็ควรอ่านอย่างน้อยทบทวนบทเรียนสักเล็กสักน้อยค่ะ คะแนนออกมาเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจ แล้วก็จะได้ไม่ต้องมานั่งแก้นะคะ เราจะได้เอาเวลาของเรานะคะ ไปทำอย่างอื่นที่มันมีประโยชน์กว่านี้ค่ะ ไม่ใช่เราจะได้แบบมามัวแต่นั่งแก้งานนะคะ แต่ถ้าในห้องสอบเราพยายามนึกแล้วเราคิดไม่ออกจริงๆก็ ภาวนาค่ะ ขอให้บุญที่เราทำมานะคะ มันช่วยเราสัก1-2คะแนนค่ะ